กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะที่สำนักปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.ไม่สามารถนำที่ดินมาจัดสรรให้กับพี่น้องเกษตรกรตามกฎหมายปฏิรูปที่ดินได้เนื่องจากติดขัดปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มทุนและผู้มีอิทธิพลนี่จึงเป็นอีกครั้งค่ะที่หัวหน้าคสช.งัดเอามาตรา สี่สิบสี่ มาคลี่คลายปัญหานี้นะคะติดตามจากคุณธนชภักดิ์เมืองชูค่ะซึ่งจะพาไปเกาะติดปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่สปก.ติดตามกันได้ใน The Series ชี้ข่าวชัดนะคะวันนี้เสนอเป็นตอนแรก
ปลูกเป็นมะม่วงใช่ไหมคะ
มะม่วงหลายอย่างจ้ะมันมีตรงนู้นก็เป็นลำไยลำไยประมาณแปดสิบต้น
แล้วก็เป็นนา
เป็นหน้าเนี่ยจ้ะหน้ากันนิดนึงตรงเห็นเขาเขียวๆต้นตรง
นาก็นิดนึง
ที่ดิน ยี่สิบเจ็ด ไร่ของปราณีในอำเภอชุมพวง เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายทวงคืนสปก.ของจังหวัดนครราชสีมา ครอบครัวปฏิโคนใช้ประโยชน์จากที่ผืนนี้ ทั้งเป็นที่พักที่ทำกิน หาเลี้ยงชีพจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบัน สิบห้า ไร่มีใบนสสาม ส่วนที่เหลือมีเพียงใบเหยียบย่ำ ทำให้ปราณีกังวลว่าจะถูกยึดที่คืน จึงนำหลักฐานแสดงสิทธิ์ไปยื่นคัดค้านคำสั่งยึดคืนที่สปก.
แถวนี้เขาบ่มีที่ดินหลายจักคน มีผู้ละสิบไร่ยี่สิบไร่บ่เกินสี่สิบไร่อยู่จั่งซี้นะจ้ะเพราะว่าเป็นเป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่ค่อยมีที่ดินจ้ะเพิ่นก็บ่เห็นซื้อเห็นขายมีกันส่ำใดเพิ่นก็แบ่งลูกแบ่งหลานไปบางคนแฮ่งแบ่งได้ผู้ละสี่ไร่ห้าไร่ก็มีบ่มีพ่อค้าคนใดเขามาหาซื้อบ่ซื้อก็บ่ได้เพราะว่าเราบ่มีที่ขายให้เพิ่น
เกษตรกรหลายรายตัดสินใจไปขึ้นทะเบียน โดยเฉพาะในอำเภอชุมพวง ที่ตกเป็นเป้าหมายทวงคืนที่สปก.สูงสุดของจังหวัดนครราชสีมา กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ บางส่วนคาดหวังได้รับการจัดสรรที่ทำกิน
พอดีเขาออกไปประกาศติดประกาศที่ให้มาแจ้งเราก็มาเขาจะออกที่สปกให้เราให้เราทำกินก็ดีใจเราได้มีเอกสารสิทธิ์นะ
สมมติว่าแจ้งปุ๊บเต็มพื้นที่นี้เลย ที่เราประกาศไว้แปดร้อยไร่ ตรงนี้เราก็จะนำผลตรงนี้แจ้งไปทางสปก.ส่วนกลาง พิจารณาว่าโอเคนะแปลงนี้มันเป็นผู้ถือครองรายย่อยควรที่จะ เหมือนกับปลดออกจากการประกาศซะเราก็นำมาจัดที่ดินตามกระบวนการปกติของสปก.ไปแปดร้อยไร่มีคนมาแจ้งสามร้อยไร่ ที่เกินห้าร้อยไร่ตรงนี้ที่เราจะ ใช้คำสั่งคสช.ยึดคืนมา เพื่อนำมาจัดให้เกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกิน
การถือครองที่สปก.ผิดกฎหมายเป็นปัญหาเรื้อรังที่ฝ่ายปฏิบัติเห็นว่าไม่อาจใช้วิธีปกติเพราะผู้ครอบครองมักเป็นผู้มีอิทธิพล
แต่กฎหมายผมเนี่ยมันอ่อน มันบังคับไม่ได้ มันต้องไปฟ้องขับไล่ มีผู้มีอิทธิพลอยู่ในนั้น มีนักการเมืองอยู่ในนั้นทำให้เราจัดการไม่ได้ ถ้าเราไม่จัดการที่พวกนี้ คนพวกนี้ก็จะครอบครองทำประโยชน์อยู่ แล้วเกษตรกรที่เขารออยู่เขาทำยังไงครับ ผมฟ้องคุณเนี่ยไล่คุณออกเจ็ดปีสิบปี เพราะเกษตรกรที่จะได้จัดเนี่ยเขาควรจะได้มาเจ็ดปีที่แล้วถูกไหมครับ เขาเพิ่งมาได้วันนี้เพราะคดีเพิ่งตัดสินมา
นี่เป็นเหตุผลในการใช้อำนาจพิเศษของคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวหวังปลดล็อก สาม กรณีทั้งผู้ถือครองที่สปก.เกินกว่า ห้าร้อย ไร่ ผู้ซื้อที่ดินสปก.จากเกษตรกรเจ้าของเดิมเกินกว่า หนึ่งร้อย ไร่ และผู้ที่ศาลพิพากษาคดีถึงที่สุด ปฏิบัติการยึดคืนที่ดินของสปก.นะคะมีระยะเวลาในการดำเนินการตามรถแมพ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันค่ะซึ่งมีพื้นที่เป้าหมายในการยึดคืนกว่า สี่แสน ไร่นะคะกระจายอยู่ใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัดค่ะโดยจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่ต้องยึดคืนมากที่สุดนะคะจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ แปลงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่ค่ะ ปฏิบัติการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า กรกฎาคมปิดป้ายในพื้นที่เป้าหมายเกินกว่า ห้าร้อย ไร่ครบแล้วทั้ง สี่ร้อยสามสิบสี่ แปลงรวม สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่และอยู่ในช่วงสปก.จังหวัดดำเนินการตรวจสอบคำคัดค้านตั้งเป้าได้ที่ดินคืนขั้นต่ำ หนึ่งแสน ไร่เพื่อนำไปจัดสรรให้เกษตรกรผู้ยากไร้ นอกจากเปิดปฏิบัติการทวงคืนสปก.นักวิชาการเสนอให้ปรับปรุงกฎหมายให้มีประสิทธิภาพ
กฎหมายเดิมนะครับนอกนอกจากเข้มข้นแล้วเนี่ยเราอาจจะยังต้องมีช่องทางบางอย่างเกษตรกรในบางครั้งก็ก็จำเป็นต้องเลิกอาชีพเกษตรหรือเขาไม่ได้เลิกแต่ว่าลูกหลานเขาก็ไม่ได้อยากสืบทอดอาชีพเกษตรนะครับเพราะงั้นไอ้ที่ดินสปก.ที่เคยจะใช้เพื่อทำการเกษตรตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถูกใช้ ตรงนี้ถ้าเรามีกระบวนการที่มันเหมือนกับ คืนที่ดินไปให้กับสปก.นะครับแล้วก็มีอีกท่านอีกผู้หนึ่งซึ่งสามารถที่จะมามาใช้สิทธิ์แทน
นับเป็นนาทีทองของสำนักงานสปก.ที่จะได้สางปัญหาหากพ้นเวลาตามที่กำหนดไว้ สามสิบ วันแล้วผู้ครอบครองยังไม่มาพิสูจน์ทราบสปก.จะเข้ารื้อถอนทันทีประเดิมแปลงแรก หนึ่ง กันยายนหรืออย่างช้า สามสิบ กันยายนกิติมีแสงถ่ายภาพธนัชพักเมืองชู อมรินทร์ทีวี รายงาน